โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาแบก FC อีกแล้วนะครับผมก็คนนี้นะผมสุ่มมานะผมกดคู่แล้วก็ให้เขาขอเข้ามาก็คนนี้ขอเข้ามานะผมเห็นไหมฮัลโหลผมไม่บอกอะไรด้วยว่าผมจะทำคลิปนะผมก็อัดเลยนะครับผมไปชมกันในเกมว่าผมจะแบกได้หรือเปล่าไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
นะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่แมปนิคมรกร้างโอ้โหละลายเครื่องบิน อยากให้ไปวงฟ้าแน่เลยเนี่ย แล้วผมไม่ไปแล้วกันนะกลัว แต่ว่าเรามาแบก FC ไงเล่น safe ๆหน่อยแล้วกันนะครับผม อาจจะได้ kill ไม่เยอะนะผมคิดว่า โอเคลงค่าฐานนะครับผม ไปไปมีตัวตามมาหรือเปล่า มีปะไม่เห็นอะในแผนที่ น่าจะไม่มีนะผมคิดว่า อย่างนี้ก็ฟาร์มชิลดิ ถ้าไม่มีอะ
เดี๋ยวชุบให้
โอเคลงมาเอาเหรียญก่อนเลย
ตรงนี้ไม่มีคน
ขอแล้วกันประมาณ200ว่ะ เฮ้ยไม่มีปืนเหรอ เสียงดังเกิน
ขอบคุณนะ
โอเค ฮะมันไม่มีปืน มียาให้อย่างนี้ไม่ได้ดิเว้ยถ้าคนมาทำไงเนี่ย โอ้โห โอ้ยเนาะ มีปืนไหม เฮ้ยโอ้ยมีตัว เดี๋ยวได้ M4 มาอยู่ดีอยู่มาดิ โอ้ไม่โดนหัวเลยอะทุกคน มาดิ ลงไป โอ้โห M4 กระบอกเดียวแบบไม่มีกระสุนโอ้กระสุนหมดพอดี อย่างเป๊ะอะทุกคน เกือบไปแล้วต้องขอบคุณเขานะที่เขาต้องขอบคุณเขาที่เขาทิ้ง M4 ไว้ให้ผมเล่นยิงเขาตาย แล้วเพื่อนเขาอยู่ไหนวะ โอเค ไม่มีเกาะด้วยตอนนี้ อุ้ยตรงไหนวะข้างบน ทางนั้นเหรอ ไม่เห็นวะ อุ้ยโอ้โหเกินนั่นไงผมเห็นละ มา อุ้ย มีปืนระเบิดมาใส่กันเหรอ มาดิโผล่มา วิ่งมาแบบนี้ โอ้ยไม่โดนหัวอีกแล้วไม่เป็นไรอุ้ยมีตัวครบ100ยิงล่วงเป็นหนึ่งมาดิ โอ้โหเขาไม่มีเกาะแน่อย่างนี้ก็สวยดีครับหวานเจี๊ยบ ปัญญาก่อน โอ้โหโผล่เหรอ อุ้ยไม่ตายอีกเหรอเกิน เจาะเลยครับผมมาดิ AK ลั่น2ไปไหนเรียบร้อยเก็บ3ไปดี ขนาดไม่มีปืนชาร์จโอ้โหโทก้อนขอละกัน โคตรเวอร์โคตรดีสวยจัดจ้าน มาหาซื้อของกันดีกว่าอัปเดตมาใหม่ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรเอาโคโน่มาแล้วกันนะครับผม โอเคมา ซื้อเกาะมาด้วยซื้อจนเหรียญหมดอ่ะเหรียญมี1,000 กว่าซื้อจนหมด แถวนี้มีคนไหม มันมีไหมเนี่ยหรือว่ามีแค่นี้ที่ตามมา มันมีจัวหรือเปล่า แล้วน้องก็กดอะไรเนี่ย ให้อะไรเนี่ย กด ให้อะไรวะ อะไรเนี่ย อะไรวะ
ของอยู่นี่
โคโน่ผมมีแล้วไม่เป็นไรมาเอาเลยครับผมผมมีแล้วผมมีแล้ว โอเคมาเก็บคืนนะครับ โอเคได้โดนกับเครื่องดีดมา เราจะเปิดโดรนไปด้านหลังนะไป จุดยุทธศาสตร์นะครับผมเผื่อมีคน จะมีคนจริงไหมอ่ะไม่น่ามีหรอกเพราะว่า เส้นลายเครื่องบินมันไม่ได้มาแถวนี้นะไม่น่าถึงหรอกมั้ง โอเคมันมีเข็มชุบปะ ไม่ได้ดูอัปเดตด้วยว่ามันมีหรือเปล่าแต่ว่าตาก่อนผมเล่นไป เหมือนจะไม่ได้นะเรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าเข็มชุบ เพราะว่าชาร์จได้ดอกเวล3มันแต่แพทก่อนมันมีนะ อันนี้มันจะมีหรือเปล่า มีตัวปะกลัวคนลงมาใหม่มายิงอ่ะ โอเค ไม่มีเข็มชุบอ่ะทุกคน มีสไนแล้วก็อะไรไม่รู้อะ100 นัด100 นัด ไปซื้อล่าดีกว่านะครับทุกคน ฮะกับน้องมีตัวเหรอพบศัตรู ผมว่าไม่ต้องซื้อละน่าจะเจอแล้วครับผมอยู่กับน้องเนี่ย จะไม่รู้อยู่ตรงไหนโอ้ยกระตุกโอ้โห อ๋อทำไมมันหน่วงแบบนี้เฮ้ย อยู่ตรงไหนน้อง อ๋อนี่ไงในโดรน นี่ไง โอ้เจ็บหนักแล้วน้อง สวยโอ้โหอย่างเป็นงานอ่ะเขายิงหัวผมนะ เขาน่าจะไม่มีเกาะด้วย
ของอยู่นี่
โอเค กับน้องมีกอซ่าว่ะแต่ไม่เล่นนะเล่น AK รัน2เนี่ยดีสุด เพราะว่ามันแจกฟรีไงใครเขาก็ได้ AK รัน2โอเคเรามาดูว่าใน ศพนี้มีอะไรหรือเปล่า มีของอะไรมั่ง โอ้โหโอ้ย มือกดโดนโคโน่โอ้โหปุ่มมันใหญ่เกินอ่ะเดี๋ยวจะไปปรับใหม่อยู่ มันบังทุกคน ข้างหน้ามีคนหรือเปล่า โหแล้ววงบีบมาด้วย ไม่เป็นไรมีเครื่องดีดอยู่นะ เฮ้ยข้างหน้ามีไอวอลว่ะ เขายิงกัน ไงคน อุ้ยเปิดไปเจ็บอยู่ เจาะจะได้ปะมีมันอยู่นี่ปะ ไม่อยู่แล้วว่ะ เขาไปไหนคนไปไหนหมดยิงกันเสร็จแล้วหรอ หรือว่าเพิ่งยิงกันเสร็จ อุ้ย ไหนวะ นั่นไง โอ้โดนไปเจ็บโดนไปเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ขอบคุณน้อง สวยเลย มีอะไรให้ซื้อปะ ซื้อโคโน่ไม่ได้เอานี้เลยละกันอะไรประตูวาร์ป มาขอลองใช้ก่อน เฮ้ย เอ้า อุ้ยไกลจัดวางได้ไกลเกินมาดิ มาดิมาดิยิงหลอยหลอยโอ้ยโอ้ โอ้โหอย่างมาดิ โอ้ยโดนหัว เรียบร้อยหมดตี้ดิครับผมเก็บคนละตัวไปเลย ประตูวาร์ปอย่างโกงอ่ะ ถ้าว่างถ้ามีเวลาจะมาเล่นประตูวาร์ปอย่างเดียวเลยนะ บอกเลยอย่างโกง โอเคเก็บของ มา โอเคมีเครื่องดีดนะ โอเคดีดตามมาเลยไปเข้าวงการ โอเค น้องยิงอะไรอ่ะมันฮิวได้ด้วยเหรอ มันฮิวไม่ขึ้น โอ้โหนอกหมอกมันฮิวไม่ขึ้น ต้องเข้าวงก่อนถึงจะยิงได้ โอเคอุ้ยมีคนยิงน้องว่ะมาเพิ่มเลือดให้ อยู่ไหนวะตัวที่ยิง ตรงไหนอะ ตรงไหนวะ ตรงไหนอ๋อนั่นไงโคโน่ ยิงไม่ได้วะ มา โดนไปล่วงสวยอ้าว เอาไม่ตายงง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  เอาอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเจาะ น่าจะตายนะผมคิดว่าน้องน่าจะไปซ้ำละ ที่ผมอยากได้แท่นกระโดดนะ หวังว่าจะมีที่ตู้นะครับผม ว่าตอนนี้วงไกลซะเหลือเกินนะครับ โอเคโอ้ย เอ้ยมีว่ะ เอ้ยเอาประตูวาร์ปแล้วกันเอ้ยมันซื้อทั้งสองเลยนี่ว่ะ มาโอเค ไปแล้วครับผม มา ขอโดดเข้าวงเลยแล้วกัน ไป โอ้โหวงก็เลยอีกไกล ไกลจัด เสียงรถ มันมีเสียงรถว่ะ อ๋อรถสปอร์ตเขาขับไปแล้ว ผมต้องเข้าวงให้ทันนะเนี่ย โอ้โหผมเล่นยากจัดอยู่ขอบวงนอกวงด้วย โอ้ไม่มีเงินแล้วเงินหมดซื้ออะไรไม่ได้ ต้องอ้อมเข้าวงนะถ้าผมวิ่งไปอ่ะ มันต้องได้ว่ายน้ำไปแน่เลย อ้อมเข้าไปเลยแล้วกัน และมีตัวข้างหน้า เปิดไปก่อนเลยครับผม ไม่สนใคร ผมมีประตูวาร์ป ผมวาร์ป มันวาร์ปข้ามน้ำได้ปะ ลองดูแล้วกัน เฮ้ย ได้ วาง สวย เอ้า ไกลจัด วาร์ปข้ามน้ำได้ด้วยวะเฮ้ย แบบนี้ก็โกงดิครับ โอ้โห โคตรโกงอะบอกเลย อุ้ยอุ้ย ในบ้านวะ 2 ตัว ยิงไม่ได้ติดหิน โดนไปเจ็บหนัก โอ้ย เจ็บหนัก ทำไมไม่ดาววะ เกิน สวย ดาว ติโซเนียดาว นึกว่าไม่ดาวแล้ว แล้วน้องยิงกับใคร อุ้ย มีเท้ากับน้องวะ มาโคบให้ สวยตาย อุ้ย แล้วน้องดาว น่าจะติโซเนียนะ โอเคมา ฟับฟับ สวย มีตัวเจาะว่ะ เขาน่าจะเกาะแตกหมดละพวกนี้ เฮ้ย น้องเขาเข้าชาร์จแล้วว่ะ มาเก็บของนี้ก่อน เผื่อจะมีอะไรให้ ไม่มีที่เติมเลือดเลยว่ะ มาให้ยิงโค้มให้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ดาว เกินไปเด้อ ไม่ดาว โอ้โห เมื่อกี้ยิงโดนหัวไม่ดาวว่ะ เอ้ย กระตุก อะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวน้องเข้าชาร์จละ มา โอเค รีเพย์เหมือนเดิม โทรศัพท์กระตุกจนมันหยุดอัดเองซะแล้ว ตอนนี้เหลือ2คนนะ แต่ว่าตอนผมเล่นอ่ะ ผมคิดว่าเหลือ3คนนะครับผม ตัวที่มันฆ่าน้องเขานะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าจะไปเข้าชาร์จเขานะ แต่ว่าผมไม่รู้ไงว่าเขาตายไปแล้ว เห็นกล่องศพด้วยนะ ผมก็เลยมาเก็บของนะครับผม แถมศพนี้มันมี skill chain ด้วย แบบโคตรดีอ่ะ คือแบบผมกดได้เลือด290ด้วยนะประเด็นอ่ะ เหลือตัวสุดท้ายตอนนี้ผมรู้แล้วว่าอยู่ไหน เขาอยู่ข้างหน้านะ ผมก็เลยล่อเขาเลย ให้เขายิงก่อนเลยนะครับผม อันนี้ผมเจ็บนะ ผมก็ยิงพันยาก่อน ตอนนี้เขากดพุ่มไม้เข้ามานะครับผม ต่อไปผมกด skill chain แล้วก็วิ่งไปชาร์จ แต่ว่าผมเอา AK ผมหยิบผิดปืน ผมก็สับโทก้อนมายิงเขา down ไปนะครับผมติดโซเนีย บอกแล้วครับผมที่1ชิวๆครับผมเก็บมา6 kill เฮ้ยที่1ว่ะทุกคนเวอร์จัดเลยอ่ะ มาบวกเท่าไหร่ โอ้โห บวกอย่างเยอะ85ตาแรกของวันด้วยไงประเด็นน่ะยังแบกอะครับตานี้ ผมเก็บไป6น้องเก็บไป4นะครับผม โอ้โห